รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เปิดงานวิสาหกิจชุมชนคนรักเชียรใหญ่ ครั้งที่ หนึ่ง ที่บ้านสวนการะเกด อำเภอเชียรใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เป็นประธานในพิธีเปิดงานวิสาหกิจชุมชนคนรักเชียรใหญ่ ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่บ้านสวนการะเกด สองร้อยสิบสอง หมู่ที่ สี่ ตำบลการะเกด อำเภอเชียรใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมี ดร.นาที รัชกิจประการ ประธานที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรี นายไตรรัตน์ ชัยรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช หัวหน้าส่วนราชการ นายกิตติพงษ์ รองเดช นายอำเภอเชียรใหญ่ พร้อมด้วยผู้นำท้องถิ่น กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้อำนวยการสถานศึกษา ร่วมในพิธีเปิดและให้การต้อนรับ ในโอกาสนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้กล่าวชื่นชมในความกล้าคิดกล้าทำของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนอำเภอเชียรใหญ่เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการคิดและการทำให้ประชาชนมีโอกาสในการสร้างงานสร้างอาชีพ และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น การจัดงานวิสาหกิจชุมชนคนรักเชียรใหญ่นี้ ถือเป็นเรื่องสำคัญที่ทำให้เกิดการสร้างโอกาสทางการตลาดให้กับเกษตรกรสามารถเข้าถึงผู้บริโภคได้โดยง่าย ช่วยขยายช่องทางเศรษฐกิจได้อย่างหลากหลาย ส่งผลให้เกษตรกรเกิดการเรียนรู้ นำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาประยุกต์ใช้ให้เกิดรายได้ มีทักษะในการออกแบบผลิตภัณฑ์ สร้างนวัตกรรมใหม่ และสามารถบริหารจัดการสินค้าให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภค ตลอดจนเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว ทำให้นักท่องเที่ยวรู้จักสถานที่สำคัญของอำเภอเชียรใหญ่ และสถานที่สำคัญในจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งมีความพร้อมในทุกมิติ มีความอุดมสมบูรณ์ทั้งทรัพยากรธรรมชาติที่หลากหลาย มีสถานที่ดี มีอากาศที่ดีที่สุดในประเทศไทย มีผลไม้ที่มีความโด่งดังมากๆ ในต่างประเทศมีความสำคัญมากๆสำหรับผู้ที่ได้รับประทานคือมังคุดที่นครศรีธรรมราช นอกจากนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ขอให้เราร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับนักท่องเที่ยว สร้างรอยยิ้ม สร้างความประทับใจแก่นักท่องเที่ยว ดังคำที่ว่าเป็นประเทศยิ้มสยาม สำหรับการจัดงานวิสาหกิจชุมชนคนรักเชียรใหญ่ โดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนอำเภอเชียรใหญ่ ได้ตระหนักและเห็นถึงความสำคัญต่อการส่งเสริมและพัฒนาการผลิตสินค้าการเกษตร ธุรกิจชุมชน ในอำเภอเชียรใหญ่ให้มีคุณภาพและปลอดภัยต่อผู้ผลิตและผู้บริโภค ส่งเสริมให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น รวมทั้งเป็นการเผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ผลผลิตทางการเกษตร สินค้าชุมชน ของดีอำเภอเชียรใหญ่ให้เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปอย่างกว้างขวาง News24 สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน